หอยทากเข้าบ้าน ดูมันขี่กัน เออ
แกบอกถ้าจับเป็นเยอะไม่จะออก
ครับวันนี้ก็เป็น ห่างเหินกันมานานนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้เลย เพราะว่าเป็นช่วงที่เห็ดพักดอกอยู่นะครับ พอมาวันนี้ก็เริ่มมีดอกให้เก็บแล้วนะครับ ก่อนอื่นมาดูความชื้นอยู่ที่เก้าสิบเก้า อุณหภูมิ ยี่สิบแปดจุดสาม ก็ น่าจะพอได้อยู่ เพราะมันเป็นตอนเช้ามืดหกโมงครึ่งประมาณนี้หกโมงนะครับตอนนี้ นึกว่าเห็ดจะไม่ออกดอกแล้วนะครับตกใจหมดเลย แต่มันเป็นช่วงของการพักดอกนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เราพักดอกไปประมาณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็มาถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็เริ่มให้น้ำมันตรงที่ ยี่สิบหก นะครับก็ออกผลผลิตให้ดูอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้น่าจะได้ สักกิโลหนึ่ง กิโลสองกิโล แต่เห็ดก็ดอกดอกใหญ่ดีนะครับ แต่มันยังออกไม่เต็มที่นะฮะหลอด บางก้อนก็ยังยังไม่เห็นเลย ก็ต้องรอดู ก็คงไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแต่ดอกดอกเขาใหญ่ขึ้นนะฮะรอบสองก็ดอกใหญ่ ก็เริ่มตอนนี้กำลังเริ่มเก็บ อันนี้เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับไม่ใช่ว่าจะทำเป็น ใหญ่โตทำแค่ห้าห้าร้อยก้อนก่อนแล้วก็ถ้ามันได้ผลก็น่าจะขยับขยายเป็น พันก้อนหรือสองพันก้อนก็ว่าไปในอนาคตนะ ก็ อันนี้ก็ถือว่าออกเยอะ เยอะดอกใหญ่บาน ถือว่าเยอะนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าใครเลี้ยงเลี้ยงเห็ดใหม่ถ้ามัน อาทิตย์แรกเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วมันเงียบก็ มันจะเป็นช่วงพักดอกนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่เลี้ยงเห็ด เป็นอาชีพก็คงรู้นะครับว่ามันเป็นอาการปกติ แต่คนเลี้ยงใหม่อย่างเราเราก็ ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ เพิ่งทำไปได้อาทิตย์แรกเพิ่งดีใจใหม่ๆหยกๆแล้วก็ เงียบไปก็เลย ชักจะท้อใจเหมือนกันนะครับแต่ไม่ต้องท้อใจนะครับ เพราะมันเริ่มเห็นผลผลิตในสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ มันจะพักหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เริ่มเก็บได้อีกนะครับ อย่างนี้เป็นเรื่อยๆนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ